บทเจริญพระพุทธมนต์พร้อมกับธรรมะยามเย็น ของสำนักหนานโจมนล้านนา บทแรก อัญเชิญเทวดา สเคกเมจารูเปคิริสิขรัตเตจันตริเค วิมาเนทิเปรัตเทจะคาเมตรุวนาคหันเน เคหาวตุมิเกเตภุมาจยันตุเทวาชลาทลวิสเมยะขคันธาปนาคา ทิทันตาสันติเกยังมุนิวรวาจนังสาทโวเมสุนัน ตุ ธัมมสวนการโรอายัมภทันตา
One one.
ธัมมสวนการโรอายัมภทันตา ธัมมสวนการโร อายัมภทัน ตา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ อินติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิญชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิสันทเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวา ติ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม สันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอมปันนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญญูหิ ติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยานทิดังจตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสปุกลัง เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชริกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสันติ บทสวดบทพระพุทธคุณนี้บุคคลใดได้สวดแล้ว จะเกิดความมงคลแด่ชีวิต จะเกิดแต่สิ่งดีๆเข้ามา กับท่านทั้งหลาย คิดสิ่งใดจะได้สมความปรารถนา พระพุทธองค์ท่านทรงตรัสไว้ว่าคนเรานั้น มีกรรมเป็นของของตนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นในแต่ละคนเกิดมา ล้วนแล้วแต่มีกรรม กรรมนั้นส่งผลให้คนเราเกิดมาแล้วมีอุปนิสัยต่างๆนานาเป็นไป แต่กรรมหนักที่สุดคือบุพกรรม กรรมนั้นคือการหนึ่งยุยงสงฆ์ให้แตกแยก อันนี้ก็คือเป็นกรรมอย่างหนัก ตบตีบิดามารดา ฆ่าบิดามารดา อันนี้ก็คือกรรมหนัก กายสังขาร ของคนเราก็เช่นกัน ก็เปรียบเสมือนเทียน เปรียบเสมือนจิตใจ เอาง่ายๆ เปรียบกิเลสตัณหา กิเลสตัณหานั้นก็เปรียบเสมือนสนิมที่กัดกินเหล็ก ต่อให้ใจแข็งดังเพชรมากเพียงไหน สนิมเกาะกินมันก็ผุพังไปอยู่ดี แต่ถ้าเปรียบเสมือนเพชร มันก็เหมือนเพชรที่ไม่ได้เจรไน ที่มันไม่ได้สวยงามเลย แต่มีค่าของมันอยู่ ความรักก็เช่นกัน คนเราพยายาม ทำในสิ่งที่บุคคลคนหนึ่งที่ไม่ได้เลี้ยงเราเติบโต แต่เป็นคู่ชีวิต ยอมให้แม้กระทั่งชีวิตของเรา ลองคิดดูให้ดี ชีวิตคนเรานั้นก็เหมือนเต่าตัวหนึ่งในมหาสมุทร เมื่อมีห่วงห่วงหนึ่งที่เล็กเท่าคอของมัน อยู่ที่กลางมหาสมุทร แต่ห้าร้อยปีนั้น เต่าตัวนี้จะค่อยๆมุดหัวขึ้นมาเพื่อที่จะหาห่วงนั้นให้เจอ พอหาห่วงไปแล้ว เขาถึงจะได้เกิดมาเป็นมนุษย์ การเป็นมนุษย์นี้มันยากเช่นนี้ อยากให้ท่านทั้งหลาย ได้คิดและพิจารณา อย่าเอาชีวิตตนเองไปแลกกับบุคคลที่ ไม่ได้เลี้ยงเราเติบโต คนเราเกิดมาก็เกิดแต่ผู้เดียว ตายก็ตายแต่ผู้เดียว มีแต่ธรรมะของพระพุทธเจ้าอย่างแท้จริงกันเข้าสังขาร อันนี้แหละที่จะช่วยได้ท่านทั้งหลาย ได้อยู่ดีมีสุข คนเราเมื่อมีความสุขได้รู้จักปล่อยวาง คนเราเมื่อมีความสุขได้รู้จักหาความสุขและทำในสิ่งที่ตนเองรัก นี่แหละคือสิ่งที่ดี ปัญหาทุกทางย่อมมีทางออกของมัน ปัญหาทุกทางย่อมมีทางแก้ของมัน แต่ละสิ่งและอย่างนั้นพระพุทธองค์ท่านทรงตรัสไว้หมดแล้วว่า ทุกอย่างแม้กระทั่งพระพุทธองค์ท่านยังทรงปรินิพพาน มันไม่มีใครชนะได้แม้กระทั่งความตาย ตายแก่ ตายช้า ตายหนุ่ม มันก็ตายเหมือนกัน ต่อให้เป็นคนรวย ต่อให้เป็นคนจน สุดท้ายก็คือขี้เถ้าเข้ากองฟอนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย ในเรื่องไสยศาสตร์ก็เช่นกัน พระพุทธองค์ท่านทรงตรัสไว้แล้วว่าไสยศาสตร์นั้น มันคืออวิชชา อวิชชาหน้าที่นี้คือหนทางที่ช่วยคนได้ก็จริง แต่เป็นทางที่ยึดติดยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่เป็นของตนเอง คนเราเมื่อเกิดมาแล้วต้องมีดี ดีณที่นี้คืออะไร สำคัญคือสัจจะในคำพูด คนเราหากไม่สัจจะต่อตัวเอง จะให้สัจจะต่อใครได้ สำคัญคือการกระทำ การกระทำต่อตนเอง ดีกว่าการกระทำต่อผู้อื่น การให้เกียรติตนเอง ดีกว่า ดีกว่าการให้เกียรติคนอื่น เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลาย หากท่านคิดจะรักใครแล้วก็ ให้รักตนเองให้มากๆ รักบิดามารดาให้มากๆ ถึงอย่างไรเสีย ตอบแทนบุญคุณท่านเสียยามที่ท่านยังอยู่ เทวดา เทพไทย องค์เทพทั้งหลาย ท่านไม่ต้องการของสังเวยหรือเครื่องใดๆก็ตาม เพราะท่านอิ่มทิพย์กินทิพย์อยู่แล้ว แต่สิ่งที่คนเรานั้นต้องการ คือการไหว้วอนเพื่อขอพรโดยการเอาเครื่องเซ่นทั้งหลาย ไปถวายเพื่อเป็นเคล็ด แต่ที่จริงแล้ว ท่านต้องการคุณความดีจากเราต่างหาก ต้องการบุญจากเราต่างหาก เหมือนที่สมเด็จโตท่านเคยได้กล่าวไว้แล้ว หลายๆท่านคงได้ฟังแล้วว่า สมเด็จโตนั้น ได้คิดอย่างไร ได้พูดไว้อย่างไรว่า ลูกเอ๋ย บุญเจ้าไม่เคยสร้าง ใครที่ไหนจะมาช่วยเจ้า เพราะฉะนั้นหากเราไม่มีบุญเป็นต้นทุน ไปขอพรที่ใดก็ไม่สมหวัง แต่บุญมหาศาล คือการดูแลพ่อแม่ คือการถวายธรรมะเป็นทาน พระสงฆ์องค์เจ้า ก็เหมือนกัน ควรจะอยู่ในศีล อยู่ในธรรม ปฏิบัติเป็นแนวทางให้กับเหล่าศรัทธาญาติโยมนั้น ได้คิดตาม ทำตาม มิใช่ตนเองสอน แต่ตนเองไม่ได้ทำ แล้วการเป็นผู้ชนะทั้งหลายในสามโลกนี้ พระพุทธองค์ท่านทรงตรัสไว้ว่าคนเรานั้น เมื่อจะมีความชนะหรือชิตังเม ผู้ชนะแล้ว ไม่ได้ชนะคนอื่น ไม่ได้ชนะใคร แต่เอาชนะความเกลียดค้าน เอาชนะจิตใจของตนเอง เอาชนะทุกสิ่งทุกอย่าง ตามแบบที่เราได้กระทำไว้ คนเราเมื่อผิดพลาดต้องรู้จักแก้ไข คนเราเมื่อทั้งหลายต้องรู้จักทำการ เพราะง่ายๆว่า เมื่อเราทำผิดต้องแก้ ไม่ใช่ว่าผิดไปแล้วก็ปล่อยให้มันผิดไปปล่อยเลยตามเลย รู้จักแก้ไข รู้จักเปลี่ยนแปลง ทำให้เป็นนิสัย หรือเป็นสันดาน แต่คนใดที่เกเรแข็งแรงหรือทำเกเรผู้อื่นข่มเหงผู้อื่นนั่น สุดท้ายก็ตายกลายเป็นผีอยู่นรกนู่นแหละ สองอย่างให้เลือกระหว่างศักดิ์ศรีกับชีวิต คนเราเลือกศักดิ์ศรีแต่ไม่เลือกชีวิต ตายไปศักดิ์ศรีเอาไปได้หรือไม่ ลองคิดพิจารณาคำว่าสัตตบุรุษ คำว่าหลายๆอย่างในที่พระพุทธองค์ท่านทรงสอนไว้แล้วเลย ในคำบรรยายหลายๆภาคของพระพุทธเจ้าในพระไตรปิฎก ในแต่ละนิกายมิเหมือนกัน แต่การปฏิบัติสำหรับตัวข้าพเจ้าแล้ว ข้าพเจ้าเห็นแลว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดแล้ว พระพุทธองค์ไม่ได้แบ่งนิกายไว้ แต่การปฏิบัติอย่างลึกซึ้ง การปฏิบัติอย่างเข้าถึงในพระพุทธศาสนาถ้าความเห็นของตัวเราเองเลย สายหลวงปู่มั่นหรือสายธรรมยุทธ์นั้น ถือว่าดีที่สุด ไม่โย่หย่อน ไม่เคร่งขรึม จนเกินไป พอดีอยู่กับธรรมชาติ มิยึดติด ไม่กระทำการสิ่งใดที่เป็นสิ่งผิดในพระวินัย แม้กระทั่งการจับเงินจับทองการฉันน้ำก็ต้องกรองเสียก่อน แม้กระทั่งการขบเคี้ยวก็ต้องถามกันเสียก่อนว่ากัปปิยังกะโลหิ ถึงจะกินได้ การทำกฐิน การทำกิจต่างๆของสงฆ์และการปฏิบัติ ให้อยู่กับธรรมชาติ ให้อยู่กับโลกภายนอกสิ่งรอบตัว กายสังขารคนเราเกิดมามันไม่เที่ยงอยู่แล้ว สวยได้แค่เทียม คนเรามันจะสวยสวยที่การกระทำและสวยที่การไว้ใจและสวยที่การพูดสวยแต่ภายนอกแต่จิตใจชั่วอย่างกะมาร มันก็ไม่ได้เกี่ยวกับสวยอะไร เหมือนไก่ที่ชนแพ้และสุดท้ายเขาก็ต้มแกงนั่นแหละ เพราะฉะนั้นญาติศรัทธาทั้งหลาย ท่านทั้งหลาย ฟังไว้เสีย สิ่งอื่นใดที่มันบังเกิดขึ้นมาแล้ว ขอให้เราจงนึกคิดไว้ว่าการกระทำทั้งหลาย รู้ทุกสภาวะอารมณ์ รู้ทุกสภาวะการกระทำ รู้ทุกคำพูดของเราว่า ตอนนี้นั้นเราทำอะไรอยู่ คิดอะไรอยู่ ตามให้ทันความคิด ตามให้ทันอารมณ์ หากคนเราปล่อยไปตามอารมณ์และตามความคิด บางทีการแสดงออกมาทางอาการทางสายตามันก็ได้บ่งบอก แต่บางคนทำไมเราถึงไม่รู้ว่าเขาคิดอะไร เขาสามารถระงับอาการนั้นได้ อากัปกิริยาของแต่ละคนในแต่ละครั้งไม่เหมือนกัน บางคน คิดดีทำบุญเป็นหมื่นเป็นแสนเพื่อเอาชื่อเสียงบุญได้น้อย บางคนจิตบูชาอย่างมาก ศรัทธาอย่างมาก ตั้งใจทำบุญอย่างมาก เงินบาทหนึ่งก็บุญมหาศาล มีตำนานกล่าวไว้ว่าครั้นเมื่อสมัยพุทธกาล หรือเนิ่นนานมาแล้วนั้น มีบุคคลเศรษฐีคู่หนึ่งได้ถวาย เงินเป็นล้านเป็นแสนเพื่อทำวิหารถวายพระพุทธเจ้า แต่สุดท้ายเมื่อจุติตายไป มรณะตายไปเกิดเป็นผีเปรต ขณะทำบุญเป็นล้านนะ เกิดเป็นผีเปรต พอเกิดเป็นเปรตไปเสร็จแล้ว ลูกของแกสองคนชื่อเอ้ยและอีก็ได้ไปถาม กับพระพุทธศาสดาว่า เหตุไร พ่อและแม่ของข้าพเจ้านั้นทำบุญกับท่านได้เป็นหมื่นเป็นแสนสร้างวิหารถวาย เหตุใดยายจึงเกิดเป็นผีเปรต อันนี้เป็นในหัวข้อธรรมล้านนาเรื่องนิพพานสูตร มหามูลนิพพานสูตรในคร่าวๆ พระพุทธองค์ท่านได้บอกว่าบุคคลเหล่านี้เมื่อยังเป็นมนุษย์ก่อนที่จะมามีได้ ได้กระทำการขโมยได้เส้นได้เขาขโมยกินเขาสุดท้ายก็ต้องตายเป็นเปรตบุญไม่ได้ช่วยอะไรเลย แต่มีบุคคลหนึ่ง ได้กระทำบุญด้วยเงินบาทเดียวแต่ได้เกิดเป็นเทวดา พระพุทธองค์ว่าบุคคลนี้จิตใจบริสุทธิ์ ทำบุญด้วยจิตบริสุทธิ์จึงได้เกิดไปเป็นเทวบุตรเทวดา แต่เมื่อครั้นนางเอ้ยนางอีได้ถามพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าทรงบอกว่าให้ไปแต่งธรรมผูกหนึ่ง มาถวายพระพุทธเจ้า สุดท้ายก็ได้ไปแต่งธรรมชื่อมหามูลนิพพานมาถวาย พอถวายเสร็จแล้วมหาพลานิสงส์การถวายบุญนี้ ทำให้นางทั้งสองนั้นได้เกิดไปเป็นลูกของเทวดา บุคคลเพียงที่นางเอ้ยไปเกิดเป็นลูกของพระจันทร์ ชื่อจันทธิดา บุคคลน้องได้เกิดไปเป็น ลูกของพระอาทิตย์ ชื่อสุริยธิดา สุริสุริยธินี ส่วนพ่อแม่ของเขาเมื่อได้มหากุศลการถวายธรรมนี้ ก็ได้ไปจุติเป็นเทวดา มีวิมานเป็นของตน นี่แหละเขาเรียกว่าการถวายธรรมะ การถวายด้วยจิตบริสุทธิ์ เป็นบุญมหาศาล ดีกว่าถวายเงินเป็นแสนเป็นล้าน มีชื่อติดฝาผนังแต่จิตสกปรก หวังเอาชื่อเสียง หวังเอาหน้าตา ท่านทำไปมันก็มิได้อะไร เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลาย จงคิดให้ดีในการทำบุญ ทำกับสัตว์ ทำกับบิดามารดาผู้มีพระคุณ อันนี้ยังดีกว่า ที่ท่านจะไปทำกับบุคคลที่เป็นพระที่ไม่ได้ปฏิบัติ ไปทำโดยเอาชื่อเสียง นะ เพราะฉะนั้นขอจบการพูดได้เพียงเท่านี้ ติดตามใหม่ใน อี พี หน้า ขอให้ท่านทั้งหลายจงมีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา มีดวงบุญสว่างไสว มีบุญเป็นเครื่องมือในการสร้างบารมีสืบต่อไป ขอให้ท่านทั้งหลายจงมีแต่ความสุขความเจริญด้วยเถิด
สาธุ